สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายบ้านผักกาดหญ้าอำเภอกุดจับจังหวัดอุดร เพิ่นสิเปิดจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับผม สวัสดีครับแนะนำชื่อนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ชื่อว่างใดครับผม
ชื่อว่าไนครับ
ในบ้านใดครับผม
บ้านพักกัญญาครับผม
อ่าอยู่ อำเภอ
อำเภอกุดจับครับ
จังหวัดอุดรเนาะครับเนาะ
ครับผม
เมื่อนี้เขาจะมาเปิดราคาควายจักโตครับ
เปิดสิเปิดตัวนึงนี่แหละครับเนี่ยตัวนี้ละ
เปิดควายผูตัวเดียวเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับอันนี้เล่าก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับนี่พ่อพันธุ์นี่
พ่อพันธุ์นั้น ที่แรกคนก็ว่ามาจากสายอุทัยแหละครับเนี่ย
อ๋อครับ
แต่ว่าสมัยตะกี้ก็คือว่าแหล้วเนาะครับผู้เฒ่าเพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นก็เลยบ่ ได้เอาใบเอาหลอดไว้ก็เลยสิบ่การันตีนะครับ
ครับ
ที่ ที่ว่าเป็นกล้วยบ้านๆเฮานี่แหละครับ
อ๋อครับแต่ ตะกี้ว่าสายอุทัยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อครับ ความสูงมันหลายปานใดครับนี่วัดวัดเบิ่งดูครับผม
เดี๋ยวสิวัดให้เบิ่งนะครับ
ครับวัดวัดให้พี่น้องเขาชมเบิ่งดู
เดี๋ยวต้องยืนดีๆยืนดีๆลูก เดี๋ยว
อืม
เป็นสีเหลืองช่วงอยากตื่นอยู่เด้อครับเนี่ย
อืม จับจะอะไร
อย่าอย่า
ครับ
ต้องอย่า ร้อยสี่สิบสามอัพครับ
ร้อยสี่สิบสามเนาะครับเนาะร้อยสี่สิบสามบวกเนาะครับผมเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับกล้วยตัวนี้เป็นร้อยสี่สิบสามบวกความสูงมันนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเบิ่ง
เป็นกล้วยน้อยอยู่ครับ
ดึงดึง
อายุหน่อยๆครับเนี่ยผมคิดว่าอนาคต
ครับ
สิไปไกลอยู่ครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวดึงมาพี่ครับ
ไม่ได้สนใจก็แวะเวียนเขามาถามนะครับ
ครับ อ๋อครับเบิ่งอัตลักษณ์เนาะครับเนาะเบิ่งอัตลักษณ์
ครับ
เบิ่งอัตลักษณ์ยกขึ้นเลยครับผม ยกขึ้น ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเนาะครับ
ครับผม
เขาแก้วเนาะครับนี่เนาะเป็นเขาแก้ว
ครับผม
ลำตัวคอใหญ่หนาเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าสัน ประคอข้อประเข็งเนาะครับผมเนาะ
ครับ
ท้ายงามนะครับ อ่า ขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกแม่นบ่ครับ
ครับผม
อ่ารับประกันเนาะครับเนาะ ครับ เอ่อมันได้จักปีแล้วครับนี่
สองปีปลายๆนี่แหละครับกล้วย
อ่าผสมพันธุ์แล้วบ่ครับนี่เป็นพ่อพันธุ์ผสมแล้วบ่ครับ
ยังครับเพราะว่ามันยังหน่อยอยู่ก็เลยบ่ยังได้อยากผสมปานใดครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
อยากให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยนะครับอายุหลายกว่านี้จักหน่อย
มึง ลำแข้งลำขาเนาะครับเนาะใหญ่ดีเนาะครับเนาะ
ครับ
ใหญ่ดีครับนี่ครับ เบิ่งหำกับงามครับหำใหญ่ดีครับ ครับสวยๆงามๆเอ่อควายผู้ตัวนี้เนาะครับซื้อว่าหนังใดครับนี่
บักท่องแปดแสนครับ
บักท่องแปดแสนนะครับนี่ครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา หา
ว่าในครับ
ซื้อ ซื้อว่าในเนาะครับ
บ้านพักกัญญาครับ
บ้านผักกาดหญ้า
ครับผม
ครับเขาเปิดราคาหลายปานใดครับนี่
ผมจะเปิดไว้ที่สิบสามครับต่อรองได้ครับ
สิบสามเนาะแสนสามหมื่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
แสนสามหมื่นบาทเนาะครับ
ครับ
อ่าครับอ่า
บ่ซื้อก็ว่าเป็นหยังครับแวะเวียนเข้ามาส้มได้ครับ
ครับ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์
เป็นพ่อพันธุ์แน่นะ
ประจำคอกก็ได้เนาะอนาคตก็ได้เนาะครับผมอ่าสวยๆงามๆได้ควายผู้ตัวนี้ครับ
ครับผม
ลำตัวใหญ่ยาวดีครับนี่ครับ ครับอายุสองปีสูงร้อยสามสิบสี่บวกเนาะ
สี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามบวกนะครับผม
ครับร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามอัพนะครับเป็นเขาแก้วนะครับสวยๆงามๆเลยครับ ครับควาย ผู้ตัวนี้ครับมันลักษณะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
สวยๆงามๆเลยพ่อพันธุ์ควายตัวนี้ครับบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ยครับผม
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
ห้าแปดเก้าสามครับผม
ห้าแปดเก้าสามเนาะครับเนาะ
ครับ
ติดต่อเข้ามาหา กันได้เลยนะครับอยู่ผักกาดหญ้าอยู่ทงหน้าแม่นบ่ครับ
ครับ
ครับพอพันธุ์งามๆสวยๆสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ